โดนวะ สวยครับคนซุ่มยิงมื้อนี้ เบิ่งกับแผลเข้าหาง อู้เกือบบ่ได้กินครับนี่ มาผ่าน สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีนายคนครับผม นี่คนซุ่มยิงพามาซุ่มยิงปลาครับผม ขึ้นต้นไม้ครับมื้อนี้ นี่ครับผมสภาพไม้เฮา ตามคลองครับ เนี่ยคลอง ง่ายสิครับน้ำนี่ นาเขื่อนรัชโรธรครับมีคลองน้ำแถวนี้ เลยมาเปลี่ยนแนวแล้วจะเข้ากันครับผมช่วงเช้า อ่ะจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยครับผมรุ่น น้ำกันครับมื้อนี้คนซุ่มยิงสิมีแต่มีผลงานให้รับชมว่าครับผม ช่วงเช้าน้ำขุ่นแน่น้อยครับ สิมีโตบ่เนาะมื้อนี้เนาะสิหมานบ่เนาะไปครับผมเดี๋ยวเตรียมปืนเลยครับผม พี่น้อง นั่งเฝ้ามาเป็นชั่วโมงแล้วครับ พอปลากายขึ้นอยู่ สามเทื่อได้ซับไปเทื่อหนึ่งบ่ถืก ก็พอปลานิ่นใหญ่ ลอยเข้ามาในผักบุ้งผักตบนี่ซับบ่ทันครับพี่น้อง ตัวใหญ่เลย บ่ได้จังหวะยิงมันเลย เนี่ยครับผมสภาพไม้ คุณบ่ตะเว้าก็ขึ้นดีละปลากาย ก็ขึ้นอยู่ไกลฟังนั่น ไปลุ้นกันไปครับมื้อนี้ สิมีแต่มีผลงานให้พี่น้องรับชมอยู่บ่ ปืนศูนย์ ปืนศูนย์ก็คือเขาพุ่ม <laughs> จังไดเนาะคนซุ่มยิงเนาะ นะพี่น้องย้ายพุ่มครับ เมื่อกี้ผมอยู่พุ่มพุ่น เดี๋ยวนี้ย้ายมาเบิ่งนี่ครับนี่จะเข้านี่ เบิ่งไม้เดี๋ยวเป็นตะมี่ครับบักไล่เป็นตะเขาครับนี่ โอ้น้ำใสดีวะทางนี้ ต้องหาห่านขึ้นแล้วเนี่ยไม่เห็นห่านโอ้ผมน่าจะแบกบันไดมานำว่ะ เสียดายครับบ่ได้เอาบันไดอลูมิเนียมมานำตั้งนั่งอยู่นี่ในการเลยนี่ โอ้ยมันมองนี่ว่ามองนี่หน้าเรามา นั่งซุ่มเลยนั่นเนาะ น้ำใสๆครับนี่ อู้ใสดีเถอะวะ ไปเสีย เห็น ขาวๆลอยลึกพี่น้อง กำลังสีลง อู้ไม้นี่ปลาเขาดีครับหม่องนี่แต่ว่าเสียแต่ไม่หมด นั่งโดนบ่ได้ผมกำลังสีลงเห็นขาวๆมาเหมือนกัน เปิดกล้องบ่ทันพี่น้อง บ่ได้ซับซ้ำเนื่อยเฮ็ดให้อยากดูอยู่เนาะ โดนวะ อุ้ย โดนบ่โดนนะพี่น้องสายบ่วิ่ง ซับไปก่อนนะผมโอ้โดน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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาแม่มาแม่โอ้ วานบ่โดน โอ้ขึ้นมาพี่น้อง โอ้ ใส่โล่ครับนี่ ห่วย โอ้หมานเลย คนซุ่มยิงวันนี้ครับผม เดี๋ยวขาดเนี่ย เดี๋ยวสิขาดพี่น้องเอาขึ้นมาให้เบิ่งครับ มันสิขาดสิขาด สิขาดเนื้ออันสิขาดเนื้อ นี่เต็มหมดเนาะ มา ขึ้นมาขึ้นมา สวยพี่น้องสวย นี่นะครับ โอ้ที่เด็ดเลย อีดินแห้งอีดินแห้ง ว้ายเกือบไม่ได้กินพี่น้องเลย โอ้ บัก2 โลกลัวหมดนะครับนี่ เดี๋ยวจับเหงือกจกเหงือกก่อนจกเหงือกก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ว้าย มาพี่น้อง สวยครับคนซุ่มยิงวันนี้ เบิ้งกับแผลเข้าหาง อู้เกือบว่าได้กินครับนี่ อยู่เสือยมา มาพี่น้องมาวันนี้ ครับผม อู้ บึ้มบึ้มอีโบครับผมปนินโบแจ๋วหวานเจี๊ยบคนซุ่มยิงครับผม ว้าย ไปครับเก็บครับเก็บ เห็นแต่เงาเงาตี โอ้เบิ่งเนี่ยพี่น้อง สวยเลย เดี๋ยวสิบ่ได้กิน ว้าย ลงตัวพี่น้องหมดไหลบัดนี้ เกือบผมบ่ได้กินปลา หมดกัดกับปานนั่นเด่นในพี่น้องเอ้ย เต็มหน้าเลยนี่ โอ้ย เรื่องนี้จากแง่แม่ครับเทียบกับมือผมนี่ หนึ่งสองสามสามฝ่ามือนะครับนี่ ของเหียเลยครับนี่พี่โบ โอ้ ฮ่า ฮ่า มาพี่น้องมาพี่โบมานี่ ฮะ นี่ครับ หวานเจี๊ยบเลยคนซุ่มยิง เฮ้ยน่าจะมี2 โลเกือบ3แล้วครับนี่2 กว่าๆแล้วครับ หวานเจี๊ยบยกยิงครับนี่ ไปครับเก็บครับเก็บ ฮะน้องเก็บปลาเรียบร้อยครับกลับขึ้นมาซุ่ม ต้นแรกครับผม เมื่อกี้ผมไปยิงเอาอย่างหันครับปลานิลใหญ่ ต้นนี้แห้งครับที่จะมุดหลายทำเลดีครับปลาเขาเลยอย่างหันนะ ที่นี่ไม่ค่อยเห็นครับ เห็นแต่ปลาไก่ปลาโด ยิงมาทัน ปลานิลก็อยู่นี่ ช่วงเช้าๆ ผมยิงมาทัน มองนี่นะที่ร่องสายมั้ง นี่ก็10 โมงกว่า ไป ซุ่มหนีข้าวครับ จากไปหั่นนั่นแหละแต่ว่ามุดหลายครับ สู่มุดเอาไว้มุดลุ่มกัดมองหันนี่เกือบบ่ได้ป่า ไป ผลงานยกยิงตัวแรก มาลุ่น ปืนศูนย์บาทนี่ เอ้ยสิได้กินบ่เนาะ เอาศูนย์ไปมองหันนี่บ่ได้กินพี่น้อง ขนาดยกยิงยิงถือหางพุ่นเกือบบ่ได้กินมันเห็นเงาเงา ขาวๆอยู่เลย ไปรุ่นไปครับพี่น้องรุ่นไปมื้อนี้ ผูกเปนอนอยู่นี่แหละมื้อนี้ สุ่มไปเรื่อยๆไปครับผมรุ่นไปครับ มาแล้วครับปลานิลมาแล้ว โอ้ลงไปแล้วบ่ทัน มาสวยเลยลุงหันนี่ขึ้นมาใหม่กันนะ โดนบ่เนาะคือม่วนกึบเลยบางหันนี่ พี่น้อง แต่ว่าสายคือบ่เรียนครับ ตัวแรกกันเนี่ยเอาเนี่ยล่ะสายบริเวณถือยิ่งนะก็ได้ปลา ลงลึกแท้ เอ้ยน้องนั่งซุ่มมากจนสิเที่ยงนะครับ5 โมงกว่าละ 11 โมงกว่าละ เดี๋ยวซับปลาไปแค่ตัวเดียวฮะ ยังไม่เห็นอีกเลยครับ ครับสภาพน้ำก็ได้น้ำมันขุ่นครับมื้อนี้ มือนั่นนะเจ้ามาน้ำใสแนวเห็นดินเลยว่าซั่น ปลามันลอยดินติดดินเพิ่นว่า แต่ผมมาที่น้ำขุ่นโอ้ยเพิ่งได้เห็น ปลาไปตัวเดียวนะครับได้ซับมันนะซับได้ตัวเดียวนะมื้อนี้ ไปลุ้นกันไปอีกครับมื้อนี้เดี๋ยวพักเบรกกินข้าวกันครับผม ไปครับผม โอ้ใหญ่ต่ำโพดวะ นี่หรือตะเพียนนะมัน โอ้ยบ่ทันพี่น้องปลาสองตัว ตัวใหญ่นึง มาผ่าน โดน ไปแล้ว สายวิ่งไปแล้ว อ่ะเก็บครับพี่น้อง ศูนย์ทำงานนะครับปืนศูนย์เฮ็ดงานแล้ววันนี้หวานเจี๊ยบวันนี้คนซุ่มยิง เฮ้ยแบตกล้องเบิดครับแต่ว่าได้ช็อตยิงอยู่แต่ว่าช็อตเก็บบ่ได้ครับผมไปเก็บปลาครับผมหวานเจี๊ยบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนซุ่มยิงด้วยครับผมแจ๋ว อ่ะเก็บปลาเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่แหละครับผมยางแห้งยางแปซิฟิก14รู3ครับผมถ้าท่านใดสนใจก็ทักมาครับสกิดมาได้ครับผม คนซุ่มยิงมัดให้ทักให้ครับ มัด ตามความยาวที่ต้องการครับผมทักแบบตีนนะครับครับเสือเกลียวนี่ นะ งามๆเลยครับนี่ใครสนใจก็ทักมาครับผม14รู3หรือว่าสนใจลูกดอกครับผมทักมาได้ครับผม35เส้นหัวพอกยาว7เส้นครับ ไปรุ่นเตรียมต่อไปครับพี่น้อง แถวศูนย์เฮ็ดงานนะครับศูนย์เปิด คอแห้งในบ้านพี่น้องเอ้ยมาครับ ฟังเสียง ว้า ยินเสียงเลยชื่นใจ หวานเจี๊ยบ ไปครับพี่น้องค่ำแล้วครับ สำหรับมื้อนี้คนซุ่มยิงก็ขออนุญาตปิดคลิปส่ำนี้นะครับผม ผลงานมื้อนี้ก็ปลานิลโบ้สองแต้มครับ หมานตัวใหญ่ครับ อาจจะได้น้อยแต่ว่าใหญ่ครับผม จะได้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวผมสรุปผลงานเบิ่งอีกทีหนึ่งครับ สวัสดีครับ อ่ะ เดี๋ยวผมผลงานมื้อนี้ ผลงานคนซุ่มยิงครับผม สรุปให้ ได้สองแต้มนะครับนี่ แจ๋วเลยนี่ ชั่งเรียบร้อยก็อยู่ประมาณ 2.4 โลครับ ตัวใหญ่ ตัวโบ้ นี่ครับผม หวานเจี๊ยบ ปลานิลโบ้ 2 โล 4 ครับ ตัวนี้ เดี๋ยวชั่งอีกตัวไปเบิ่งครับ ตัวนี้ก็น่าสิประมาณโลกว่าแหละพี่น้องเอ้ย เอ้ย ก็ถือว่าหมานอยู่ 1.25 กิโลครับผม ตัวนี้ก็ได้ หวานเจี๊ยบ ไป แล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจคนซุ่มยิงครับผม กลับบ้านครับ หมานอยู่ดอก สองแต้มสองหาง แจ๋ว คุณนะ เพิ่งเด้อครับ พี่โบ ไป หวานเจี๊ยบ